หืม
ศึกกำปั้นเหล็กวีคิดสมายโก Lovely Kids Thailand
คะคุณแม่ทานข้าวต้มด้วยกันไหมคะ
นี่มันอะไร แม่เจอที่ใต้เตียงหนู
เออเออหนูไม่รู้เลยค่ะคุณแม่ว่ามันคืออะไร หนูหนูไม่รู้ค่ะ
แหม ดูไม่ออกเลยนะว่าไม่รู้
เออเดี๋ยวหนูเอาไปทิ้งให้ค่ะคุณแม่
น้องดาว แม่บอกหนูแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้สร้างหุ่นยนต์ robot
ทำไมล่ะคะคุณแม่ หุ่นยนต์ไม่มีพิษมีภัยนี่คะ และอีกอย่างหนึ่งหนูอยากลงแข่งวีคิดสมายโก
หยุดเลยไม่ต้อง ไม่ใช่เพราะ We Kiss My Go หรอ พ่อหนูถึงได้ทิ้งเราไป
มันไปเกี่ยวอะไรกันล่ะคะคุณแม่
พ่อหนูเขาเอาแต่หมกมุ่นจะเอาชนะแต่ We Kiss My Go จนลืมไปว่าเขามีภรรยาที่ท้องใกล้คลอดอยู่ แล้ววันที่แม่คลอดหนู เขาก็หายไป
คุณแม่
แล้วแบบนี้แม่มีเหตุผลพอไหม แม่ไม่อยากเสียลูกไป จำไว้นะน้องดาว
ค่ะคุณแม่
ฮัลโหล ฮัลโหล น้องดาวจอมเอ๋อ
ว่าไงฟองน้ำ
ได้ข่าวว่าแอบสร้างหุ่นยนต์ robot เหรอ เอ๊ะ ว่าแต่เธอเก็บกระป๋องนมหรือขวดพลาสติกมาสร้างล่ะ ถ้าแน่จริงนะ เอาออกมาสู้กับฉันสิ ถ้าเป็นไก่อ่อนขนาดนั้นน่ะ ก็หลบอยู่ในรูแล้วกัน เพราะยังไงเสีย โล่วีคิสมายโก ก็ต้องเป็นของฉันแน่นอน
หืม ท้าทายฉันเหรอฟองน้ำ
น้องดาว ปล่อยเขา เขาจะพูดยั่วยุยังไงก็เรื่องของเขา
ค่ะ คุณแม่หนูรู้แล้วค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตขึ้นไปอ่านหนังสือก่อนนะคะ จ้าลูก วิกกี้ ขอแผนผัง robot ดับเบิลยู เค ศูนย์หนึ่ง
คุณแม่ห้ามไม่ให้ประกอบหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอน้องดาว
วิกกี้ ใครเป็นเจ้านายเธอกันแน่ อย่าลืมสิ ฉันเป็นคนสร้างเธอขึ้นมานะวิกกี้ ไม่ใช่คุณแม่
น้องดาวเป็นคนสร้างแต่คุณแม่เป็นผู้มีอำนาจที่สุดในบ้าน
อย่าเรื่องมากนะ เอาแผนผังขึ้นมา
ก็ได้รับทราบคำสั่งแผนผังหุ่นยนต์โรบอท ดับเบิลยู เค ศูนย์หนึ่ง
ขอบใจ วิกกี้
มาเลยไก่อ่อนทั้งหลาย มาให้อาร์มี่สิบเอ็ดของฉันขยี้ซะดี เฮ้ย เฮ้ยไก่อ่อนเอ้ย มีอีกไหมไก่อ่อนทั้งหลายที่จะกล้ามาสู้กับเรา
โอ๊ย ดับเบิลยู เค ศูนย์หนึ่ง ทำไมต้องให้อับอายขายขี้หน้าแบบนี้ด้วย
โหยนึกว่าหุ่นกระป๋องที่ไหนที่แท้ก็น้องดาวจอมเอ๋อนี่เอง
นี่คำก็เออสองคำก็เออแน่จริงก็มาดวลกันเลยตัวต่อตัว จะได้รู้ว่า ดับเบิลยู เค ศูนย์หนึ่ง ของฉันน่ะน่ากลัวแค่ไหน
หุยหุ่นยนต์เศษเหล็กแบบนี้ยังมีชื่อเรียกซะด้วย
หืมเศษเหล็กเหรอ ดับเบิลยู เค ศูนย์หนึ่ง แห่งนี้ถ้าคุณรู้ซะบ้าง หืม รวบรวมพลังมาที่ส่วนกลางเตรียมปล่อยหมัดสลาตันย่า
ฮะมาสละตัน ยา
ฮะ ดับเบิลยู เค ศูนย์หนึ่ง ทำไมทำขายขี้หน้าแบบนี้ เดี๋ยวนะฟองน้ำดึงกลับก่อนแป๊บนึง
หืมไก่อ่อนยังไม่พอแถมยังออกอีกวะเนี่ยหมาสลาตันของจริงต้องแบบนี้
ฟองน้ำอย่าเดี๋ยว
ปีนี้วีคิดสมายโกต้องเป็นของฉัน
สองสาม
แม่เจอใต้เตียงหนู
ไม่ได้
หนึ่งสองสาม
ฮัลโหลฮัลโหลน้องดาวจอมเอ๋อได้ข่าว
หนึ่งสองสาม
แล้วค่ะ มีงานอะไรให้เราช่วยรับอาสา
หนึ่งสองสาม
เพราะยังไงเสีย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวไม่ต่อย
หนึ่งสองสาม
รวบรวมพลังมาที่ส่วนกลางเตรียมปล่อยมาสลาตัน
Lovely Kids Thailand